สวัสดีครับพบกับผมอาร์ตสีดั้งกับ5ทีกับหมากล้อมนะครับผมในตอนนี้เองเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าหมากล้อมเนี่ยมันมีการกินเกิดขึ้น ทีนี้เกิดการกินกันเกิดขึ้นเนี่ยนะมันต้องนะใครจะถูกกินเนี่ยคือจะต้องถูกล้อมก่อนนะครับผมหรืออาจจะพูดอีกนัยนึงเลยก็ได้ครับว่า กลุ่มที่ถูกกินเนี่ยจะต้องถูกล้อมเป็นอันดับแรกนะเรื่องรอดเรื่องอะไรเนี่ยเราว่าทีหลังแต่ว่าด้วยเงื่อนไขข้อที่1เลยเนี่ยต้องห้ามถูกล้อมก่อนนะถูกล้อมเมื่อไหร่เนี่ยนะผมกลุ่มนั้นเนี่ยก็แบบก็ต้องอาจจะตายได้แล้วนะฮะนะเพราะเรามาดูสถานการณ์กันว่ายังไงถึงจะเรียกว่าถูกล้อมนะฮะเพราะว่ามือใหม่เนี่ยนะครับผมเวลาไม่ได้ดูสถานการณ์เนี่ยแล้วตัวเองถูกล้อมเนี่ยนะผมแล้วตัวเองก็ตายนะผมมาดูสถานการณ์กัน สถานการณ์แบบนี้นะตาสีดำเนี่ยนะผมดำเองเนี่ยนะก็ต้องหนีออกนะผมต้องออกจากวงล้อมไปนะไม่ใช่ปล่อยให้ขาวนะผมมาปิดนะฮะไม่ใช่ปล่อยให้ขาว นะฮะมาปิด นะอย่างเงี้ย1 2 3 4 5เม็ดนี้ของสีดำเนี่ยก็ถูกล้อมแล้วแล้วตัวเองก็น่าจะตายนะผมเพราะฉะนั้นกฎข้อที่1เนี่ยนะผมต้องห้ามถูกล้อมก่อนนะครับผมห้ามถูกล้อมก่อน เรื่องนี้เองเนี่ยผมอยากจะแนะนำเกี่ยวกับ 8 คิว คนที่จะสอบผ่าน 8 คิว คือเวลาที่เกิดจะสอบผ่าน 8 คิว เนี่ยตัวเองเนี่ยนะผม จะต้องถูกต่อ 8 เม็ดเป็นอย่างนะฮะเป็นอย่างน้อยนะผมถ้าสอบกันหนึ่งด้านคือ8 เม็ดเนี่ยนะผม ถ้าตัวเองไม่ตายก่อนในอันดับที่1เนี่ยนะผม 8 คิว เนี่ยผ่านได้ค่อนข้างง่ายแหละนะผมเพราะงั้นเรื่องนี้เองเนี่ยต้องอย่าถูกล้อมก่อนเป็นจุดประสงค์ของตอนนี้นะครับผม อันเนี้ยถูกล้อมชัดเจนเรามาดูตัวอย่างอื่นที่เกี่ยวกับการล้อมว่าบางทีการล้อมเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สนิทแบบนี้อาจจะเป็นอย่างเงี้ยนะฮะอย่างเงี้ย นี่ตาขาวเองเนี่ยขาวก็ควรจะต้องกระโดดหนีออกไปละนะครับผมหนีออกไปไม่ใช่ปล่อยให้ดำปิดนะครับผมถ้าดำปิดเนี่ยเม็ดเนี้ยอันเนี้ยเม็ดนี้ก็ถูกล้อมอยู่ในวงล้อมนี่แหละนะครับผมถ้าเขาพยายามจะหนีเนี่ยนะฮะสังเกตเม็ดนี้ก็จะถูกไม่ว่าจะหนีก็ตัดนะก็โดนตัดตายอยู่ในนี้อยู่ดีหรือถ้าเกิดจะหนีแล้วก็ตัดก็ปิด ก็ล้อมอยู่ในนี้อยู่ดีเพราะฉะนั้น นะการตายเนี่ยเกิดจากการถูกล้อมเป็นอันดับแรกนะเพราะมันต้องหนีออกไปก่อนนะอันนี้เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งว่าบางทีเราไม่ได้ถูกแบบล้อมแบบปิดสนิทอย่างนั้นนี่คือล้อมแบบห่างๆหน่อยนะครับผม หรือบางทีเนี่ยเราดูสถานการณ์อีกแบบนึงเช่นอย่างนี้ตาสีดำเนี่ยนะผมก็เกิดดำแบบว่าเฮ้ยฉันจะหนีออกจากวงล้อมทื่อๆนะผมดำอาจจะบอกว่าฉันจะหนีออกไปงั้นเขาขอโทษครับปิดปุ๊บอ้าว ตายซะแล้วถ้าเป็น double ตอนนี้ตาดำบอกว่าจะกินทั้งเม็ดนี้จะกินทั้งเม็ดนี้แต่ขาวบอกขอโทษครับเดินเม็ดนี้กินหมดละนะเพราะฉะนั้น ถ้าในกรณีนี้เองเนี่ยนะครับผมในกรณีนี้เองถ้าต้องการจะหนีออกล้อมเนี่ยนะก็ต้องใช้สถานการณ์ความอ่อนแออีกฝั่งให้เป็นประโยชน์นะผมก็คือต้องอัตลิก่อน นะอันนี้ต้องหนีออกไปไม่งั้นกินออกไปทะลุออกไปนะแล้วก็ตะลินะฮะอันนี้ก็ต้องออกไปนะแล้วก็หนีออกไปนะ ตรงเนี้ยดำเนี่ยถือว่าหนีออกจากวงล้อมได้แล้วเพราะว่าต่อให้ขาวพยายามจะล้อมต่อนะอย่างเช่นแบบพยายามจะปิดต่อนะก็ตะลินะก็จะหนีออกไปนะฮะหนีออกไปนะตะลิต่อนะฮะ ยืดออกไปนะฮะแล้วก็เชื่อมนะผมเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าดำก็หนีออกจากวงล้อมละตอนนี้แม้ว่าดูเหมือนวงล้อมจะเริ่มเขาเรียกนะฮะ เหมือนจะยังเกือบจะล้อมได้อยู่แต่อย่างเงี้ยนะฮะเขาเรียกว่าปากของวงล้อมมันอ้ามากเกินไปละนะมันอย่างนี้มันล้อมไม่อยู่แล้วนะถ้าพยายามจะล้อมต่อไปนะดำก็จะหนีออกนะผมหนีออกหนีต่อไปหนีออกนี่นะฮะอันนี้ก็คือหนีออกจากวงล้อมได้ละนะผม นะเพราะฉะนั้นอย่างที่หนึ่งนะผมตายเกิดจากการถูกล้อมเป็นอันดับแรกถ้าไม่โดนล้อมก็ไม่ตายนะครับผมเพราะฉะนั้นนะอันนี้ นะครับผมดูต่อไปนะ อย่างอันนี้เป็นเหมือนกันนะครับผมอันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าดำจะหนีออกจากวงล้อมเนี่ยดำอาจจะต้องกระโดดแบบนี้นะกระโดดแบบนี้เป็นการกระโดดหนีออกจากวงล้อมอันนี้เนี่ยต้องอธิบายนิดนึงว่าอย่างตอนที่เราผมบอกแล้วว่าถ้าเกิดว่าดำขาวบอกเฮ้ยฉันต้องการจะตัดนะผมแทงแล้วก็ตัดตรงนี้นะอันนี้อย่าลืมนะฮะโดนอัตลิเม็ดนี้อัตลิเส้น2ไปที่ขอบตายแน่นอนฮะเม็ดนี้ตายแน่นอนฮะไม่ใช่อัตลิแบบนี้นะฮะถ้าอัตลิแบบนี้อันนี้ถ้าอัตลิแบบนี้ปล่อยให้ขาวหนีออกไปไอ้ก้อนนี้ก็กลายเป็นตายแทนนะครับผมแล้วอัตลินี่นะฮะอัตลินี่เขาตกลงไม่ได้ก็จับกินตายนะเพราะฉะนั้นลูกนี้เองเนี่ยพอเดินออกมาเนี่ยก็กลายเป็นว่าขาวดำเองเนี่ยก็กระโดดหนีออกจากวงล้อมของสีขาวแล้วขาวปิดวงล้อมไม่อยู่แล้วนะถ้าพยายามจะปิดต่อนะขาวก็จะยืดดำก็จะทะลุออกจากวงล้อมไปเรื่อยๆนะฮะ แต่ถ้าเกิดดำไม่เดินเนี่ยนะผมขาวก็จะออกขอโทษครับมันผมกระโดดปิดนะฮะปิดล้อมแบบนี้แล้วเนี่ยนะสังเกตเวลาคนล้อมเนี่ยไม่ได้จำเป็นต้องแบบไปไล่ปิดแบบติดกันอย่างนี้นะเวลาคนล้อมเนี่ยล้อมแบบห่างๆได้นะกระโดด step อีก step หนึ่งล้อมอย่างเงี้ยนะครับรูปเนี้ยสีเม็ดนี้ของสีดำเนี่ยก็น่าจะปิดล้อมแล้วเราก็เป็นคือน่าจะตายสูงมากเลยแบบนี้นะฮะ สังเกตนะฮะนี่โดนล้อมแล้วนะผมไปดูสัก2ตัวอย่างนะครับผม ตัวอย่างหนึ่งนะฮะตัวอย่างนี้ นะตัวอย่างนี้อาจจะเป็นตัวอย่างของคนที่สอบ 8 คิว เหมือนกันนะผมอย่างเช่นพออันนี้กระโดดขึ้นมานะผมดำก็อาจจะรับจากด้านนี้นะฮะไอ้นี่กระโดดขึ้นมาดำก็จะรับจากด้านนี้นะครับหลังจากนั้นขาวก็จะเล่นแบบนี้นะฮะอย่างเงี้ยขาวตั้งใจที่จะล้อมไอ้เม็ดนี้ คือเนี่ยแม้ว่าเม็ดนี้จะ รอดไม่รอดเนี่ยแต่มันอึดอัดมากเลยมันถูกล้อมแล้วอะมันล้อมแบบนี้เป็นไปได้สูงว่าจะตายนะแต่แม้ว่ามันจะตายยากก็จริงเถอะนะฮะถ้าเกิดคนเล่นระดับสูงหน่อยจะรู้ว่ามันไม่ตายหรอกแต่ว่าการอยู่โดนปิดล้อมแบบนี้ก็อาจจะตายแต่อย่างว่านะผมถ้าเกิดว่าดาวตรงนี้ดำเชื่อมกระโดดไม่ดีขึ้นไปขาวก็จะล้อมมุมแทนนะคือจะยังนึงขาวก็พยายามจะล้อมดำให้ได้ด้านใดด้านหนึ่งแหละครับผมอันนี้คือการสอบ 8 คิวเนี่ยยังไงต้องโดนสถานการณ์นี้แน่นอนนะฮะอันนี้ นะแต่ว่าเราก็ต้องเหมือนกับว่าก็ต้องพยายามรอดให้กลุ่มที่ ตาย ได้ง่ายคือกลุ่มไหนที่จะตายได้ง่ายเนี่ยพยายามจะรอดกลุ่มนั้นดีกว่านะผม นะไปดูตัวอย่างสุดท้ายนะครับผมตัวอย่างสุดท้าย นะอย่างเช่นตัวอย่างนี้เป็นต้นนะอย่างเงี้ยนะการล้อมที่มุมเหมือนกันจากตัวอย่างเมื่อกี้เองก็เช่นเดียวกันครับถ้าดำต้องการจะหนีดำก็ต้องหนีออกไปนะฮะหนีออกไปอย่างเงี้ยนะก็คือนะดำก็ไม่ถูกล้อมแล้วนะแต่ถ้าปล่อยให้ขาวได้ล้อมปิดลงไปมุมเนี้ยไม่ตายหรอกครับแต่ก็ รอดต้องรอดแหละต้องทำให้ตัวเองรอดนะ ก็สำหรับตอนนี้แนะนำตัวเพียงเท่านี้สวัสดีครับ